สวัสดีครับทุกท่านครับ พรรธน์พลคนรากหญ้าครับ พบกันอีกแล้ว ยูทูบเบอร์สายลุย พรรธน์พลคนรากหญ้า คลิปนี้พรรธน์พลจะพาทุกคนขึ้นไปยังเหนือสุดแดนสยามครับทุกคน คลิปนี้ได้รับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาจากช่างป๊อปคนดีคนเดิมนะครับ หรือว่าไอ้ป๊อปรถไถสายเหนือนั่นเองนะครับ คลิปนี้เป็นการรีวิวตรงจากลูกค้าโดยตรงเลยนะครับ นี่เป็นฝีมือขับของลูกค้า ก่อนอื่นนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปชมคลิปกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้ว เห็นการทำงานของเจ้ารถคันนี้ ซึ่งเป็นรถไถไทยประดิษฐ์ดัดแปลงจากรถไถนาเดินตาม ให้เป็นรถไถนั่งขับ และก็ทำงานได้ดีขนาดนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจเห็นคลิปนี้แล้ว อยากจะได้สักคันหนึ่งติดต่อกับช่างป๊อปตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอได้เลยนะครับ ที่ 088-1380374 นะครับ ก่อนอื่นผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ทุกคนว่ารถไถคันนี้เดิมทีเป็นรถไถนาเดินตามนะครับ โครงนี้เป็นโครงของเขาเรียกว่าอะไรนะเจ้ากระทิงนะฮะเป็นรถโครงเกียร์ของเจ้ากระทิงหรือว่าเจ้าอะไรนะสิงห์สยามประมาณนี้แหละนะครับ ทุกคนเป็นเจ้ากระทิง3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ยังมี low high ในตัวด้วยนะครับ ก็หมายความว่ารถคันนี้มีถึง8เกียร์ด้วยกันนะครับ มีเกียร์ low 4เกียร์แล้วก็มีเกียร์ high 4เกียร์นะครับสำหรับเครื่องคันนี้นะครับเป็นเครื่องยันมา120 TF นะครับเป็นยันมา120 TF ใช้ผาน3นะครับผาน3 control ด้วยระบบไฮดรอลิกยางนะครับเห็นนะทุกคนตามภาพเลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนล้อเหล็กนะฮะยางเป็นยาง L นะครับทุกคนยาง L ยาง9 900-16 นะครับขอบเป็นขอบ 16 เป็นขอบล้อกระทะรถ6ล้อนะครับเอามาดัดแปลงเอามา modify ให้มัน รูมันตรงกับรูเดิมของตัว โครงสิงห์สยามนะครับ อย่างที่เห็นนี่เลยนะดูวิธีการไถดีมากเลยนะครับ ทั้งที่เจ้าของรถคันนี้ไม่เคยขับรถไถดัดแปลงมาเลยนะไถเข้าดีมากเลย การไถ เข้าไม่เข้าหรือไถดีไม่ดีนี้นะครับ ทุกคนพัดผลจะบอกศูนย์นะครับ มันอยู่ที่การตั้งผานหลังนะครับ รถนี่มีหน้าที่เพียงแค่เดินหน้านะฮะเดินหน้าอย่างเดียว ไถเข้าหรือไม่เข้าอยู่ที่ระบบการตั้งผานหลังเท่านั้นนะครับโปรดจำไว้เลยนะฮะเพราะรถนี่แค่นำเครื่องมาใส่รถแล้วก็วิ่งเดินหน้าไปอย่างเดียว รถ ไถ นะครับจำไว้เลยนะครับว่ามีหน้าที่เดินหน้าอย่างเดียว ไถเข้าไม่เข้าหรือเป๋ไม่เป๋อยู่ที่การปรับผานนะครับ ทุกคนจำไว้เลยนะครับ อยู่ที่การปรับผานถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับ เห็นการไถดีของช่างป๊อปนะฮะสายเหนือนะครับ ตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายนะครับ ก็ติดต่อได้เลย หรือบอกไปนะครับว่าคันนี้พื้นที่ตอนไถอยู่ขณะนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่นะครับขออภัย ที่อยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เอามา ให้ช่างป๊อปประดิษฐ์ให้นะครับ นี่เป็นปีแรกเลยนะครับ ทุกคนพอดีผมไม่ได้ไป รีวิวด้วยตัวเองนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะสัมภาษณ์ เจ้าของรถที่ขับแล้วนะครับ ว่าไถดีถูกอกถูกใจดีหรือไม่นะครับ ทุกคนเอาโอเค ไปดูด้วยตากันเลยนะครับ ว่าจะใช้ได้ดีจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอเลยครับทุกคน